วันนี้ก็มาเยี่ยมบ้านของพี่เป้แล้วก็ทุเรียน นะ ทุเรียนนี่ก็เป็นน้องผมนะ ก็ทุเรียนนี่เกิดหนึ่งศูนย์ผมเกิดศูนย์หก นี่ก็เป็น เป็น เขาเรียกว่าความต่อเนื่องของงานต้นแบบสังคมนะฮะ เมาดิบและหักดิบก็คือน้อง ลูกชายเรียนอยู่ป หกใช่ไหม ชื่อเด็กชายอะไรนะ
วุฒินันท์
วุฒินันท์นะฮะ ชื่อเล่นว่า
ขวัญ
ขวัญขวัญที่ร้องเพลงผู้ชนะสิบทิศนะฮะที่ไปร้องในงานเมาดิบและหักดิบ
จ้ะ
นี่เรามาเยี่ยมบ้านแล้วก็ได้ประสานงานกับทาง บ้านพักใจนะครับมีงบสงเคราะห์ครอบครัว ก็มาสอบ มา เยี่ยมบ้านสอบข้อเท็จจริงนะเพื่อจะไปนำเสนอ นะก็เป็นขวัญและกำลังใจให้กับครอบครัว ต้นแบบนะฮะที่ดูแลลูก วันนี้วันครูที่สิบเจ็ดเดือนกรกฎาคมปีห้าเจ็ดนะก็มา มาสัมภาษณ์มาเยี่ยมนะฮะ ก็เลยบันทึกเก็บเอาไว้ตอนนี้น้องฝนนะฮะ กำลังให้สัมภาษณ์อยู่นะครับ
ขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สอง